สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเมนูไทยๆอย่างข้าวต้มมัดมาฝากกันค่ะ เราสามารถประยุกต์ใช้สูตรสิ่งของและเทคนิคตามพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่ เราหวังว่าหลายๆท่านคงจะถูกใจ และขอให้มีความสุขกับสิ่งประดิษฐ์ที่เรียกว่าขนมไทยนี้นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวต้มมัดกันนะคะ ส่วนประกอบโดยประมาณก็จะมีข้าวเหนียวครึ่งกิโล แล้วก็แช่น้ำไว้ประมาณสี่ชั่วโมงนะคะ เราก็จะเป็นกล้วยสุรินามลักษณะอย่างนี้ คล้ายๆกล้วยหักมุกบ้านเรานะคะ เพราะว่าเราหากล้วยน้ำว้าไม่ได้ แต่ว่าเราใช้อันนี้ก็อร่อยดีค่ะ เอามาบ่มไว้ให้เขาดำแบบนี้เลยค่ะ หวานแล้วก็อร่อยมากๆ ขณะที่รอข้าวเหนียวเดี๋ยวเราก็มาจัดการ เดี๋ยวเราจะตัดใบตองค่ะ จะตัดเป็นสองแผ่นเนาะ แผ่นหนึ่งเล็ก แผ่นหนึ่งใหญ่ แล้วก็ตัดประมาณสัก เจ็ดแปด นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไม้ตอกไปแช่น้ำเนาะ เขาจะได้ม้วนง่ายๆค่ะ
กะทิ สี่ร้อยแปดสิบ กรัม หรือ สองถ้วยตวง เกลือ สองช้อนชาครึ่ง
สุดท้ายเราก็จะใส่กะทิก้อนแบบเนี้ยลงไปช่วยเขา เขาจะได้มันๆอร่อยๆนะคะ ใบเตยนี่ค่ะ เดี๋ยวเราผัดกะทินะคะ เราจะใส่ใบเตยด้วย เดี๋ยวใครไม่มีใบเตยสดก็ใช้ใบเตยที่อยู่ในช่องฟิตนะคะ ส่วนประกอบสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถั่วดำแช่น้ำไว้ค้างคืนนานๆเลยค่ะ แนะนำว่าไม่ควรจะใส่เบกกิ้งโซดา เพราะว่าเบกกิ้งโซดาบางทีเขาจะทำให้ถั่วเนี่ยเปื่อยเกินไป แล้วก็รสชาติไม่อร่อยค่ะ จะออกเฝื่อนๆ พอเราแช่ได้ค้างคืนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้หม้ออบแรงดันหรือกระทะอบแรงดันประมาณเนี้ยนะคะ แล้วเราก็จะต้ม เราทำไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้มใส่หม้อเนี้ยน่าจะประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะใช้วิธีการต้มไปแบบธรรมชาติ เสร็จแล้วพอเราได้ถั่วดำแล้วนะคะ ใส่ช่องฟิตไว้เลย ใช้เมื่อไหร่ได้ตลอดเวลาเลยค่ะ
เริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เอาน้ำกะทิ สี่ร้อยแปดสิบ กรัมใส่กระทะ
แล้วเราก็จะเอาใบเตยใส่ลงไปเลยค่ะ สักห้าใบเนาะ
เกลือ สองช้อนชาครึ่งใส่ลงไปในกะทิเลยค่ะ
น้ำตาล หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ กรัม อย่าเพิ่งเอาใส่นะคะ เอาไว้สุดท้ายเลยนะคะ ถ้าเราเอาน้ำตาลใส่ลงไปพร้อมกับกะทิตอนนี้ที่เราไปเคี่ยวนะคะ จะทำให้ข้าวเหนียวสุกช้ามากเลย ทางที่ดีนะคะ เราจะเอาน้ำตาลเนี่ยไปใส่สุดท้ายเลยค่ะ เสร็จแล้วเรารอเอาส่วนเนี้ยนะคะ ตั้งไฟให้เดือด เตรียมถั่วไว้นะคะ ถั่วเท่าไหร่ก็ได้ตามชอบ แต่ว่าพยายามอย่าใส่เยอะนะคะ ตัวกะทิก้อนเราจะใส่สุดท้ายอีกเหมือนกันค่ะ ส่วนของข้าวเหนียวทำให้สะเด็ดน้ำรอไว้นะคะ เคี่ยวกะทิให้ได้ที่แล้วเดี๋ยวเราเอาข้าวเหนียวไปใส่ ถ้าเราต้องการเหนียวคนนานๆ ถ้าเราต้องการห่อง่ายๆ เราก็จะกวนแป๊บเดียว ถ้ากล้วยดำๆอย่างเงี้ยเราผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ ผ่าครึ่งแบบนี้เลยแล้วยังอยู่ในเปลือกอยู่นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตัดในเปลือกแบบนี้ค่ะ อย่าเอาออกจากเปลือกนะคะ ใช้แล้วเดี๋ยวค่อยแกะออก เนี่ยค่ะ เราก็ใส่จานไว้ทั้งเปลือกแบบนี้รอนะคะ ถ้าเป็นกล้วยที่เขาไม่ได้แก่มากอย่างเงี้ย แต่เวลาทานแล้วอะเนาะเขาก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ ก็พยายามอย่าแกะออกหมดนะคะ แล้วก็เหลือเปลือกไว้หน่อยนึงนะคะ แล้วเราก็ผ่าสามครั้งนะคะ สามครั้งแล้วเราก็ผ่าอีกทีนึงให้ได้หก ไส้เขาจะดูแข็งๆ เราต้องสับไส้เขานิดนึงนะคะ ไส้อย่างเงี้ยมันจะแข็งทานไม่อร่อย เราก็เอามีดสับเขาสักนิดนึงเนาะ เราได้กล้วยแบบนี้เราก็เอาไปรอไว้นะคะ ไว้ห่อเนาะ
เคี่ยวกะทิใบเตยเกลือให้งวดเล็กน้อย
เพื่อความปลอดภัยเอาน้ำตาลมาใส่หลังสุดเนาะ ตามตลาดคั้นนะคะ เอาหัวหัวหน่อยเนาะ ตรงนี้กะทิกล่องเขาก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าที่ควรนะคะ เป็นเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใช้กะทิก้อนเพิ่มนะคะ แต่ว่ากะทิก้อนอ่ะ มันจะทำให้ดูเขาแห้งๆนิดนึงนะคะ เขาจะเป็นมันดีเวลาตอนที่เรากวนตรงนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าเวลาเรากวนเนี่ย เราจะเอาแบบว่าให้เม็ดลื่นๆ เป็นเม็ดๆ หรือว่าเราจะเอาแบบเหนียวๆ มีสองวิธี ถ้าใครชอบเหนียวๆ ก็กวนให้นานนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบเหนียวนะคะ เราก็จะเอาขึ้นเร็วนิดนึง เพราะว่าถ้าเราเอาขึ้นเร็วๆเนี่ย จะทำให้เราอ่ะห่อได้ง่าย การห่อข้าวต้มมัดอ่ะ ถ้าเกิดเราจะให้ห่อง่ายๆนะคะ เราต้องรีบห่อร้อนๆ ถ้าเราห่อขณะที่เขาเย็นแล้วเนี่ย เขาจะเหนียว แล้วก็จะตักออกมายากมากเลยค่ะ เกลือเนี่ยนะคะ เป็นเกลือไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะคะ นี่คือเกลือทะเล แต่ว่าเป็นเกลือทะเลชนิดที่ป่นแล้วนะคะ ตอนนี้น้ำกะทิก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเคี่ยวไปเรื่อยๆ พยายามอย่าให้แตกมันนะคะ เพราะว่าถ้าเขาแตกมันแล้วมันจะไม่เข้ากันดีกับข้าวเหนียวเท่าไหร่อะค่ะ ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวก็จะได้ที่แล้วนะคะ ใบเตยหอมได้ที่มากเลย ความหอมของเขาก็ลงไปอยู่ในกะทิแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาใบเตยเนี่ยไปทิ้งกันเลย วันนี้ทำสูตรเล็กๆให้ดูนะคะ เพราะว่าจะดูกะทิเขาน้อยมากเลย เวลากวนน่ะจะค่อนข้างลำบากนะคะ ถ้าสูตรเล็กเกินไป พอดีเป๊ะๆเลยนะคะ ควรจะทำสามสูตรขึ้นไปกำลังดี หรือทำอย่างน้อยก็กิโลนึง กิโลนึงหรือกิโลครึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เรากวนง่ายค่ะ อย่างเงี้ยมันเหมือนติดก้นกระทะนะคะ อย่างข้าวเหนียวมูนเหมือนกัน เวลาเรามูนข้าวเหนียวอ่ะ สังเกตดูนะคะ ถ้าเราทำน้อยๆอ่ะ มันไม่ได้สักทีเลยตามสูตรอ่ะ แต่ถ้าเราทำเยอะๆอ่ะ เขาจะสวย ลองสังเกตดู เพราะว่าสัดส่วนของต่างๆ มันจะพอดีกันนะคะ เดี๋ยวเราได้อย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบเตยเนี่ยไปทิ้ง เดี๋ยวเราเอาข้าวเหนียวมาใส่กันเลยค่ะ
ให้เป็นเม็ดแข็งหน่อยแช่ไว้สักสามชั่วโมงพอค่ะ กะทิได้ที่แล้วเอาข้าวเหนียวมาเทใส่เลยค่ะ
แล้วก็เปิดไฟเบาๆนะคะ อย่าเปิดไฟแรง อย่ากวนนะคะ กับข้าวเหนียวจากล่างขึ้นบนนะคะ อย่างนี้ แนะนำว่าทำสูตรใหญ่จะดีกว่าค่ะ น้ำกะทิเขาก็จะพอดีกับข้าวเหนียว แบบนี้ดูน้ำกะทิจะน้อยไป ถึงเวลาเราทำของอะไรก็แล้วแต่สูตรน้อยๆ บางทีมันชอบจะเพี้ยนเนี่ย กะทิเนี่ยจะใส่เกินสูตรได้นะคะ แต่ว่าเวลาเรากวนหรือเคี่ยว เคี่ยวน้ำกะทิให้เขางวดนิดนึง เดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้เขาดูดน้ำให้หมดเลย เราก็กวนมาได้ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ น้ำกะทิก็หายไปหมดแล้วนะคะ ถ้าใครไม่ชอบให้เหนียวมาก ให้หยุดกวนเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็เอาน้ำตาลมาใส่ได้แล้ว เหนียวเขาดูดน้ำกะทิไปหมดแล้วนะคะ ทำให้เม็ดเขาไม่เป็นไตแล้ว เวลานึ่งก็คือยังไงก็จะสุกแล้วนะคะ แต่ตอนนี้น้ำกะทิเข้าไปอยู่ในเม็ดข้าวหมดแล้ว ดูเขาดูดกันไปจนพอดีแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้เราเอาไปนึ่งยังไงก็สุกนะคะ เพราะบางคนจะเจอปัญหาโอ๊ยทำไมมันนึ่งไม่สุกทันทีนี่ปัญหาตรงนี้ด้วยค่ะเนี่ย ถ้าใครต้องการที่เม็ดเป็นเงามันสวยลื่นๆก็ให้หยุดเลยนะคะ แต่ถ้าต้องการเม็ดให้เหนียวเหนียวก็กวนต่อไปอีกนิดนึง สามารถเลือกได้สองวิธีค่ะ ถ้าเราอยากให้เป็นเม็ดมันเรียงสวย น้ำกะทิเข้าไปเต็มแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำตาลมาใส่ได้เลย ไม่ต้องให้แห้ง ข้าวเหนียวเคี่ยวงูได้จะยิ่งสวยมากเลยค่ะ แต่ของเราหาข้าวเหนียวเคี่ยวงูไม่ได้นะคะ เราเลยใช้ข้าวเหนียวนำเข้าจากเวียดนาม ได้แบบนี้แล้วน้ำกะทิแห้งจนหมดแล้วแบบนี้แล้วเอาน้ำตาลมาใส่เลยค่ะ นี่ค่ะ เราใส่น้ำตาลลงไปเลย ถึงขั้นตอนนี้แล้วนะคะ เราก็ค่อยๆตะล่อม จากล่างขึ้นบนอย่างนี้ค่ะ วันนี้อยากจะทำให้ดูกันในส่วนของน้อยๆนะคะ ปกติมีคนสั่งมาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ค่าไฟแพงมากรู้สึกจะไม่คุ้ม ก็เลยหยุดทำข้าวต้มมัดไป เพราะว่าข้าวต้มมัดเราต้องนึ่งใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ จะทำให้กล้วยสีสวยแดงน่าทานมาก เรานึ่ง สามสิบสี่สิบ นาทีก็จะสุกแล้วนะคะ แต่กล้วยเขาจะสีไม่สวยค่ะ สีจะขาวๆ ถ้าเราอยากให้กล้วยสวยเราต้องนึ่งให้ไปชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ ดูนะคะ น้ำตาลลงไปเคลือบเห็นไหมคะ เราจะเห็นว่าน้ำตาลเป็นมันเงาเลยเห็นไหมคะ แล้วก็ข้าวเหนียวเริ่มแฉะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้น้ำตาลจะมาเคลือบนะคะข้าวเหนียว แต่ว่าเคลือบตอนนี้ไม่มีผลกับการนึ่งแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวเหนียวดูดน้ำกะทิเข้าไปไว้ในตัวเองหมดแล้ว ตอนนี้น้ำตาลก็อยู่ข้างนอกเนาะ ก็ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนึ่งไม่สุกนะคะ บางคนเนี่ยเขาจะเอาประมาณนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้ห่อง่ายเห็นไหมคะ เวลาเราตักใส่ปุ๊บ เอาเอากล้วยวางปั๊บเนี่ย เราห่อปุ๊บมันจะง่ายมากเลยค่ะ แต่เขาจะไม่ค่อยเหนียว เขาก็จะดูแฉะๆลื่นๆเนาะ ถ้าเราจะเอาเหนียวเราก็ต้องกวนไปอีกนิดนึงเนาะ เราก็จะกวนไปอีกแป๊บนึงนะคะ เรายังไม่พอ เราก็กวนเรากวนมาได้ประมาณนึงแล้วนะคะ น้ำตาลที่เป็นเงาเงาอยู่เป็นน้ำๆก็หายไปแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอากะทิก้อนเรามาใส่เลยค่ะ แล้วก็คน แล้วก็ในกะทิก้อนเนี่ยเขาจะมีมะพร้าวที่เหมือนมะพร้าวขูดนะคะ ติดอยู่นิดนึงอยู่ข้างในตัวเนื้อมะพร้าวเนี่ย เวลาเคี้ยวไปเราก็อาจจะไปเจอเนื้อมะพร้าวนิดๆนะคะ ถ้าเกิดใครชอบเนาะก็สามารถขูดเอาเนื้อมะพร้าวถึงถ้าเกิดใส่ไปหน่อยนึงได้เลยค่ะ อร่อยดี เข้ากันดีหมดแล้ว เดี๋ยวเราพอเลย เอ๊ะมันจะอร่อยไหมนะมันจะเค็มไหมนะจะเพิ่มน้ำตาลอีกนิด หรือว่าเราจะเพิ่มเกลืออีกหน่อยนะคะ เราก็เอาไปชิมดิบๆแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะ ว่าอร่อยไหมนะ อืม ส่วนตัวนะคะ พอแล้วหวาน แล้วก็เค็ม ถ้าใครอยากจะเค็มกว่านี้ สามารถ ใส่เกลือเพิ่มได้อีก ส่วนตัวแล้วคือเค็มกับหวานเนี่ยพอดีเป๊ะมากเลยค่ะ พอแล้ว เดี๋ยวเราไปทานกับถั่วดำ แล้วก็กล้วยมันก็จะเข้ากันพอดีค่ะ ขนมไทยที่แบบมีแต่กะทิ ถั่ว เกลือน้ำตาล แต่ทำไมมันอร่อยเหลือเกินเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นประเพณีเราเนาะที่เราเกิดมา เราก็เคยได้ทานแบบนี้มาตั้งแต่ห่อข้าวต้มกัน เราก็พยายามเอาเอ่อเนี่ยค่ะ แผ่นล่างเนี่ย ชิ้นใหญ่แล้วก็สวยหน่อย แล้วก็เอาใบหนึ่งอะวางขวางแบบนี้นะคะ ม้วนทางด้านอ่อนนะคะ อย่าม้วนทางด้านโคนนี้เนาะ มันจะแข็ง ส่วนข้าวเหนียวนะคะ หลังจากที่เราทำสุกมาแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ดูควันขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เอาฝาปิดไว้เนาะ เพราะว่าถ้าเขาเย็นแล้วอะเขาจะเหนียวมากเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เราอะห่อยากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาห่อกันเลย ก็จะเอา ถั่วดำ ในส่วนส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้ทำให้ดูอย่างเงี้ย คือจะวางเต็มโต๊ะเลยค่ะ พอวางเต็มโต๊ะปุ๊บก็จะวางถั่วดำ พอวางถั่วดำเสร็จแล้วก็จะตักข้าวเหนียวใส่ทุกอันเลยค่ะ แล้วก็วางกล้วย แล้วก็ข้าวเหนียวทับ แล้วก็วางถั่วดำ แล้วก็ห่อทีเดียว แต่วันนี้จะทำให้ดูนะคะ ว่าทำอย่างไรบ้างเนาะ แล้วมาดูกันเลยค่ะ ถ้าเราอยากให้ห่อข้าวต้มมัดสวยลายขวาง เราก็เอียงด้านนี้นะคะ เอียงด้านข้างเนาะ ห่อทางด้านข้างนี้ค่ะ เราจะไม่ห่อตรงๆ แล้วเราก็วางถั่วดำไปสัก สี่ห้า เม็ดอย่าเยอะนะคะ ก็อาวุธคู่กายอีกอันนึงก็คือซิลิโคนลักษณะอย่างนี้ มันจะตักง่ายมากเลยค่ะ เราก็จะตักมาประมาณซิลิโคนหนึ่งอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็วางลงไป นะคะ แล้วก็เราก็จะเอากล้วยใส่ลงไปเนาะ แล้วเราก็เอาข้าวเหนียวปิด นี่ง่ายมากเลยเห็นไหมคะ นี่ เขานิ่มง่าย แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาเย็นแล้วห่อยากมากเลยนะคะ แล้วก็เอาถั่วดำวางข้างบนอีกนิดนึง นี่ แล้วเราก็จะห่อนะคะ เราเอาทางนิ่มไว้ข้างล่างนะคะ เอานิ่มปิดข้างบนเนาะ แล้วก็ หักพับเข้าไปอย่างนี้ พับเข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ แล้วเราก็หักมุมปุ๊บนะคะ แล้วเราก็หัก แบบนี้นะคะ เราก็หักมุมบน แล้วเราได้ไม่สวย แล้วก็จะมีไม้เล็กๆอย่างเงี้ยไว้อันนึงเนาะ แล้วก็ ดันเขาเข้าไปให้แน่นๆนะคะ เราก็หักพับ หักพับครึ่งก่อนเนาะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ นี่ ก็สวยแล้วเห็นไหมคะ สวยเลยนะ ถั่ววางเนาะ เอาข้าวเหนียววางตามยาวนะคะ วางตามยาว เอากล้วยมาวาง เอาข้าวเหนียวมาทับบน แล้วก็ม้วนเนาะ ม้วนเห็นไหมคะ ม้วนตรงนี้เราไม่ต้องคอยเอาไม้มาดันแล้วนะคะ นี่ ฟึบเข้ามา ม้วนฝั่งนี้ให้ยาวกว่า เอาไปคุมฝั่งนู้น แล้วก็ม้วนกันลงไป เขาก็จะนำกันไปเองค่ะทีเนี้ย เรามือใหม่เนาะ มันก็ยังไม่สวย เรา control ไม่ได้ มัน ข้าวเหนียวมันเกินขึ้นมา มันเราก็ใช้ไม้นี้ได้เหมือนเดิม นี่คือพยายามบอกทุกสิ่งเลยนะคะ แล้วก็กด เอามือเนี่ยดันข้างไว้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วนี่ก็กดฝั่งนี้ปุ๊บ เหมือน เหมือนคล้ายๆเนี่ย แหลมๆอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะเนาะม้วน เอาฝั่งนี้ยาวกว่าไปคุ้มฝั่งอีกฝั่งหนึ่งที่สั้นกว่า แล้วก็หักม้วนลงไป เดี๋ยวเราจะให้มาดูวิธีการจับจีบอีกทีหนึ่งเนาะ หักปุ๊บเนี่ยค่ะนะคะ แล้วเราก็เอามือเนี่ยจิกไปตรงกลางเนี่ยค่ะ แค่นี้แล้วก็หักพับลงแค่นี้มันก็จะได้ละ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันก็กลับข้างขึ้นมา ก็เอามือเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยจับคู่กันอย่างเงี้ยค่ะ นิ้วชี้จิกตรงกลางอย่างเงี้ย แล้วก็หักลง แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะได้ละ เราเริ่มมาห่อกันนะคะ นี่ แล้วก็เช็ดใบตองให้สะอาดเนาะ เสร็จแล้วเราก็เอาข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวนี่อย่าลืมปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็วางทางขวางทางยาวแบบนี้นะคะ เนี่ย แล้วเราก็เอากล้วยวางแบบนี้เลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ ดู เรา เราจะไม่เอาข้าวเหนียวยาวอย่างนี้ เราก็เอากล้วยวางยาวอย่างนี้นะคะ เวลาเราห่อจะลำบาก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็วางทางยาวแบบนี้ เอาถั่วมาใส่ เราก็หยิบขึ้นมานะ ให้ลายเขาเป็นขวางเอียงด้วยนะคะ เวลาทำออกมาแล้วมันจะมีลายสวยขวางอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ มันจะไม่เป็นลายตรงนะ มันจะเป็นขวางขวางขวางเนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ เป็นศิลป์อย่างหนึ่งเลยนะสำหรับขนมไทยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาฝั่งเนี้ยที่เราก็หักมุมลงไป พอหักมุมลงไปปุ๊บ เราก็ค่อยๆม้วนพับเข้าไปเรื่อยๆ พอม้วนพับเข้าไปเรื่อยๆปุ๊บ เสร็จอย่างนี้เรายกขึ้นมาได้นะคะ เราหักข้างล่างอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูจะทำจีบ เราใช้นิ้วชี้จิกกะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปนึ่ง แล้วก็มาชิมกันซิว่ามันจะอร่อยไหมนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเล็กๆ เราก็จะมามัดกันเลยนี่นะคะ เราก็จะใช้ไม้ตอกนี่เนาะ จับประกบคู่กัน แล้วก็เอาไม้ตอกเนี่ยนะคะ เอานิ้วชี้เนี่ยกดไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงมา เอามาไว้ตรงกลางนี่นะคะ นี่ตรง กดสองมือให้แน่นๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มาจับ เอามือมาจับตรงนี้ แล้วก็หมุน หมุนไม่ต้องใช้ตัวมันหมุนนะคะ หมุน หมุน ยิ่งหมุนยิ่งแน่นนะคะ เราอย่าให้แน่นมาก เดี๋ยวแตกเนาะ แล้วเราก็เอามาเสียบลงตรงกลางตรงนี้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยเนาะ ประมาณนี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้มีแบบว่าเซอร์ไพรส์มากเลยค่ะ ขณะที่เราทำวิดีโอดูนะคะ เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ นี่เต็มบ้านเลยอ่ะ เบสไป
Bye bye.
นี่นะคะ ดูเยอะๆเลย เยอะๆเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะมากินข้าวต้มมัดกับเรา อ่ะ คนนู้นล่ะ ว่าไง
Er wordt uitgehuurd nu aan een uh, Thaise vrouw.
bye bye ดิ
Oh.
ไพเซอร์ฟราว
Huh?
นะคะ เดี๋ยวเราไปนึ่งกันเลย เดี๋ยวเราไปตั้งซึ้งซึ้งไว้น้ำเกือบเต็มอย่างนี้นะคะ แล้วก็ให้น้ำเดือดจัดเลยนะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะว่าเขาสุกหรือยัง เรามาเช็คซิว่าครึ่งชั่วโมงแล้วจะได้แบบไหน อุ้ยสวยดูน่ากินมาก ดูกล้วยก็เริ่มแดงแล้ว ดูสิคะ ดู ยังไม่สุก ยังไม่สุกเลยค่ะ เดี๋ยวนึ่งต่ออีก และแล้วก็ได้เวลาชั่วโมงครึ่งแล้วค่ะนะคะว่า สีสันเป็นอย่างไรมาชิมกันค่ะว่าสุกหรือยัง โอ้นี่ สวยงามดูสิคะกล้วย อันนี้ข้าวน้อยมากค่ะ เพราะว่ามีอันเดียวเหลืออันสุดท้าย แต่เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะ สุกสนิทมากเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาชิมกันดูเลยค่ะว่าอร่อยไหมนะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ ดู สีแดงสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนี่ เดี๋ยวเอาไปทำทานกันเลยนะคะ นี่ ดูแล้วยิ่งถ้าได้ใบตองสดๆเนาะสีเขาจะเขียวสวยมากเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดใครอยากให้ข้าวเหนียวสีเขียวสวยก็ปั่นใบเตยใส่ได้เลยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ
ดูมาจนถึงสุดท้ายนี้แล้ว ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่เข้ามารับชมและเป็นเพื่อนกัน